ลุงแช่มเนี่ยแกเป็นคนมีเงินในหมู่บ้านคนหนึ่ง เมียแกชื่อป้าปรุงแกมีลูกสาวคนเดียวชื่อวาด วาดเนี่ยเป็นสุดที่รักของพ่อกับแม่ วาดไม่ได้สะสวยอะไรแต่ก็ไม่ได้ขี้เร วาดเป็นเด็กนิสัยดีมีจิตใจโอบอ้อมอารี ทุกวันพระกลับจากทำบุญวาดก็มักจะนำขนมหวานที่ทำไปถวายพระ ซึ่งจะเป็นพวกขนมไทยๆพื้นบ้าน วาดจะทำทีละมากๆเพื่อจะแจกเพื่อนบ้านไม่ว่าจะจนจะรวย วาดก็ไม่เคยดูถูกใครคำน้อยก็ไม่เคยนินทาใคร ลุงแช่มกับป้าปรุงก็ภูมิใจในตัวลูกสาวมาก ชาวบ้านที่รู้จักก็จะรักวาดกันทุกคน วาดนั้นถึงจะมีน้ำใจดีแต่ก็ไม่มีหนุ่มคนไหนมาจีบ จนวาดอายุสิบเก้าแล้ว อาจจะเกรงกลัวบารมีของลุงแช่มซึ่งเป็นพ่อก็อาจจะเป็นได้ เพราะว่าแกมีฐานะดีกว่าใครในตำบล อยู่ต่อมาก็มีเพื่อนของวาดคนหนึ่งชื่อมะลิเป็นเพื่อนที่วาดสนิทที่สุด มะลิก็มีแฟนที่คบหากันอยู่ แฟนของมะลินี่มีพี่ชายคนหนึ่งชื่อแสนยังโสด มะลิก็อยากจะให้วาดเป็นแฟนกับแสน มะลิก็คุยกันว่าจะติดต่อ ผู้ชายให้ เขาไม่ได้ร่ำรวยแต่เป็นคนขยัน วาดก็เขินอายบอกว่าตัวไม่อยากมีแฟนแต่มะลิก็บอกว่าคนเราเกิดมาก็ต้องมีคู่ ชีวิตยามเฒ่ายามแก่จะได้มีลูกมีเต้าไว้ดูแล ไม่นานมะลิก็พาแฟนที่ชื่อสนแล้วก็พี่ชายที่ชื่อแสนมา ทำทีเป็นว่าผ่านมาแล้วแวะหาวาดที่บ้าน ลุงแช่มกับป้าปรุงก็ไม่ได้คิดอะไรบอกวาดให้หาน้ำหาท่าหาขนมมาให้เพื่อนกิน พ่อกับแม่จะไปธุระ เรื่องให้คนงานบรรทุกฟืนล่องเรือไปส่งตามโรงสี แล้วก็จะไปดูว่าน้ำตาลปี๊บงวดที่จะส่งนี่มันได้มากน้อยแค่ไหน วาดก็มีโอกาสได้รู้จักกับแสนซึ่งหน้าตาก็ดีพอใช้ วาดก็รู้สึกชอบ ส่วนแสนก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจกับเรือนไม้สักบ้านของลุงแช่มเป็นอย่างมากมันใหญ่โตมาก หน้าบ้านก็มีดอกไม้นานาชนิดสวยงาม ข้าวของตู้โต๊ะส่วนใหญ่ก็เป็นไม้สัก ในตู้โชว์ก็มีเครื่องลายครามราคาแพง ในโหลก็มีขนมฝรั่งหลายโหล แสนไม่ได้ชอบวาดหรอกแต่ว่าหวังในสมบัติก็หยอดคำหวานจนวาดเคลิบเคลิ้ม มะลินั้นก็คิดว่าแสนจริงใจไม่รู้ซึ้งถึงใจจริงของแสน คุยกันจนเย็นทุกคนก็ลากลับและแสนก็บอกว่าช่วงปีใหม่ที่จะมาถึงปลายเดือนเนี้ย จะมาหาใหม่ช่วงที่ไม่ได้มาก็จะเขียนจดหมายฝากสนมา แล้วก็ให้มะลิเอามาให้วาด ทุกอย่างดูมันง่ายดายและรวดเร็ว แสนก็รู้สึกว่ามันง่ายเกินคาดต่อไปถ้าได้เป็นเขยบ้านนี้ตัวก็จะสบาย แสนกลับมาบ้านตัวก็ตัดสินใจบอกเลิกกับพึ่งแฟนสาวที่ชอบพอกันมาสองปี แล้วก็สัญญาว่าจะแต่งงานกันปลายปีนี้ พึ่งก็เลยมอบทั้งกายทั้งใจให้กับแสนโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าทั้งคู่มีอะไรกันแล้ว พึ่งบอกว่าพี่แสนจะมาบอกเลิกกับฉันได้ยังไงฉันเป็นเมียพี่แล้วนะ แสนก็บอกว่าแค่ครั้งสองครั้งมันไม่สึกหรออะไรหรอกท้องก็ไม่ท้องใครเขาก็ไม่รู้เรื่องเนี้ย พี่คิดว่าเราคงจะไปด้วยกันไม่ได้หรอกพี่ก็จนพึ่งก็จนแต่งกันไปก็ไม่เจริญหรอกพี่เจอคนที่ดีกว่าแล้ว พึ่งก็ด่าว่าไอ้แสนทำไมมึงพูดหมาหมาแบบนี้มึงก็รู้กูจนมาตั้งแต่แรกแล้ว แล้วมึงมาคิดว่าไม่เจริญอะไรตอนนี้มึงได้กูแล้วมึงจะตีตัวออกห่างเหรอ อีผู้หญิงคนใหม่ของมึงเป็นใครแล้วกูจะไปฉีกอกมันที่มันแย่งผัวกู แสนก็บอกว่าอย่ามาขึ้นมึงขึ้นกูนะ คนเขาหมดรักแล้วก็พูดตรงๆกันแบบนี้แหละจะรั้งยังไงก็เอาไม่อยู่หรอก ผู้หญิงคนใหม่เนี่ยเขาไม่รู้เรื่องของเราอย่าไปว่าเขาพี่เบื่อเบื่อทำนา ถ้าแต่งกับคนใหม่เนี่ยพี่จะได้เป็นเถ้าแก่ค้าขายไม่ต้องเอาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินอีก ใครก็อยากจะสบายด้วยกันทั้งนั้นละวะ พึ่งก็ร้องไห้ ด่าเจ้าแสนมึงน่ะมันเลวยิ่งกับหมามึงคิดว่ามึงได้กูแล้วมึงจะทิ้งกูง่ายๆเลยไอ้แสนนรกรอมันอยู่ข้างหน้านะมึงระวังตัวไว้ให้ดี แสนก็บอกว่าไม่ต้องมาขู่หรอกไม่สนใจหรอกจะไปร้องแรกแหกกระเชอที่ไหนก็ไปถ้าไม่กลัวจะอายเขา ไม่ยอมรับสักอย่างใครจะทำไมเองก็ยังสาวยังสวยหาผัวใหม่ได้เป็นโหล ต่อไปนี้เราขาดกันพี่จะไม่ขอมาเจอหน้ากันอีกแล้ว ปรากฏว่านายแสนเดินหนีอย่างไม่ใยดีพึ่งเลย ความเจ็บช้ำน้ำใจอันนี้ทำให้พึ่งเล่าให้พี่ชายสองคนฟัง พี่ชายของพึ่งเจ็บแค้นยิ่งนัก คนบ้านเดียวกันแท้ๆยังทำกันลงคอเอาไว้ไม่ได้แบบนี้จะปล่อยให้มันลอยนวลไปเสวยสุขเหรออย่าหวังเลย พึ่งก็ปาดน้ำตาคิดเหมือนที่พี่ชายบอก พี่ชายของพึ่งก็คอยหาโอกาสฆ่าแสนทิ้ง ก็มีอยู่วันหนึ่งแสนกลับจากไปหามะลิแล้วก็ไปบ้านวาดมาก็ต้องเดินผ่านคันนาของเพื่อนบ้าน ตอนนั้นบรรยากาศเริ่มมืด พี่ชายของพึ่งที่คอยรอโอกาสว่าแสนจะเดินทางไปไหนบ้างนอกจากไปนาหรือว่าอยู่คนเดียว ก็จะลงมือสังหารด้วยลูกซอง แต่พี่ชายคนรองบอกว่าวันนี้คงไม่ต้องใช้ปืนให้มันมีเสียงดังหรอกใช้มีดแทงมันทีละแผลให้มันค่อยๆตายเป็นผีเฝ้านานี่แหละ ทั้งคู่ก็ออกมาขวางแสนไว้เฮ้ย หยุดก่อนไอ้แสน มีมีอะไรเหรอพี่ กูก็จะมาถามมึงตรงๆว่ามึงทิ้งน้องกูได้ไง มึงหยามน้ำใจพวกกูมากเกินไปแล้ว แสนก็บอกทิ้งทั้งที่ไหนกันเราตกลงจะเลิกกันดีๆพี่หลบไปเถอะฉันจะรีบกลับบ้านมันค่ำแล้ว พี่ชายคนโตของพึ่งก็แทงซวบเข้าที่ท้องของแสนอย่างแรง แสนร้องโอยแล้วล้มลงมึงแทงกูทำไมอ่ะมึงจะมีหน้ามาถามอีไรเลว พี่คนรองของพึ่งเอาเท้าเหยียบจมูกของแสนที่พยายามดิ้นรน พี่ชายคนโตก็ดึงมีดออกมาแทงเข้าราวนมซ้ายอีกครั้งวิญญาณของแสนก็หลุดลอยออกจากร่างตายคานา ส่วนสนซึ่งเป็นน้องชายของแสนนี่ค้างอยู่ที่บ้านมะลิช่วยมะลินวดข้าวจนดึก รุ่งเช้าเจ้าของนามาพบศพ ก็รีบไปบอกที่บ้านแสนพ่อแม่ตกใจ พึ่งก็ทำเป็นร้องไห้คร่ำครวญที่คนรักถูกฆ่าตาย เมื่อผู้ใหญ่บ้านกำนันทราบเรื่องก็บอกให้พ่อไปแจ้งความตำรวจมาชันสูตรศพ แล้วก็สอบสวนหลายๆคนว่าแสนมีศัตรูที่ไหนบ้างหรือว่าทะเลาะกับใครบ้างก็ไม่มีใครรู้ สนกลับมาเมื่อรู้ว่าพี่ชายตายก็เสียใจมากแต่ก็ไม่ได้นึกถึงว่าพึ่งจะรู้ความจริงแล้วที่แสนไปชอบวาดก็เลยไม่สงสัยพึ่ง พวกพี่น้องของเขาก็มาช่วยงานศพแสนโดยไม่ได้แสดงพิรุธอะไร หรือว่าหลบหนีไปไหนมีดที่ใช้แทงแสนก็โยนทิ้งน้ำไป สวดไปได้คืนหนึ่งรุ่งเช้าสนก็ส่งข่าวให้มาลิรู้ มาลิก็รีบไปบอกวาดที่กำลังนั่งอยู่ในห้องเอาจดหมายของแสนมาอ่านเอารูปถ่ายของแสนที่แนบมากับจดหมายเป็นรูปขาวดำมาแนบอก ป้าปรุงเรียกวาดให้ฉันหน่อยเดี๋ยวฉันจะมาบอกข่าวมันว่าเพื่อนตาย ใครตายว่าอีมะลิ ก็พี่ชายแฟนฉันที่เคยมาเที่ยวหาบ่อยๆอะจ้ะ ลุงแช่มก็ถามว่ามันเป็นอะไรตายอ่ะ ถูกแทงจะลุง คนดีแท้ๆใครนะช่างทำได้ลงคอ วาดได้ยินเสียงมะลิก็รีบออกมา มีอะไรเหรอมะลิเสียงเอ็ดอึงเจียว วาดพี่แสนนะสิถูกแทงตายแล้ว วาดได้ยินมะลิบอกก็ถึงกับล้มทั้งยืนล้มลงชักตัวเกร็ง ปรากฏว่าวาดเกิดช็อกแล้วก็ถึงแก่ความตายทุกคนตกใจก็ร้องโวยวายชาวบ้านวิ่งมาดูกันมะลิตกใจมากสติแทบแตกวิ่งกลับบ้านไปเนื้อตัวสั่นไปหมด ถึงจะรู้ว่าลูกไม่หายใจแล้วแต่หัวอกพ่อแม่ที่รักลูกมากก็ยังเอาลูกไปโรงพยาบาล หมอก็สันนิษฐานว่าวาดหัวใจวายเฉียบพลันแล้วก็อาจจะเป็นโรคหัวใจอยู่ก่อนหน้านี้เพียงแต่อาการไม่ได้แสดงออกมาชัดเจน ลุงแช่มเอาศพลูกกลับมาบ้านไม่เอาไปวัด สวดอยู่เจ็ดคืนช่วงนั้นก็ให้คนปลูกเรือนไทยกลางสวนหลังเล็กนำศพวาดไปเก็บไว้ที่นั่นไม่เอาไปเผาหรือว่าเอาไปฝังแต่อย่างใด สองผัวเมียมานั่งที่เก็บศพวาดทุกเช้าหมดเรี่ยวหมดแรงที่จะทำอะไรญาติก็ต้องมาคอยปลอบใจ ลูกจ้างที่ทำตาลให้บ้านลุงแช่มสองคนก็รู้สึกหวาดหวาดอยู่เหมือนกัน เมื่อเห็นสุสานอยู่กลางสวน เช้ามืดลูกจ้างสองคนก็มาเก็บกระบอกน้ำตาลก็ต้องตกใจจนไม่สามารถปีนไปเอาน้ำตาลได้ เพราะเห็นวาดนี่นั่งอยู่หน้าเรือนไทยนั่งก้มหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ ทั้งคู่ก็รีบเพ่นมาบอกลุงแช่มกับป้าปรุงว่าเจอผีของวาดคงจะต้องเลิกทำตาล ลุงแช่มก็พยักหน้ามอบเงินให้ทั้งคู่ไว้ตั้งตัว ข่าวว่าผีของวาดอยู่ที่สุสานเฮียนปรากฏร่างให้คนงานเห็นก็ร่ำลือไป จนไม่มีใครมาทำตาลให้ลุงแช่มลุงแช่มก็เลยต้องปล่อยสวนให้ร้าง มีขโมยมาสอยมะพร้าวไปขายก็จะถูกผีของวาดเนี่ยหลอกเอา ลุงแช่มก็เลยไม่มีน้ำตาลไปส่งขายแต่ทั้งสองผัวเมียก็ไม่ได้เสียดายรายได้สละสวนให้ลูกอยู่ ทั้งสองอยากจะเจอวาดแต่ก็ไม่เคยเจอ นำเอาข้าวปลาอาหารไปเปลี่ยนให้ทุกเช้าบางครั้งตอนเย็นก็ไปนั่งอ้อนวอนให้ลูกมาหาก็ไร้วี่แวว หลังจากงานศพของแสนและวาดผ่านไปได้สักระยะหนึ่ง สนก็มาหามะลิแล้วก็เล่าว่าแสนน่ะมีแฟนอยู่แถวบ้านมาก่อนจะมาจีบวาด มะลิคิดสงสารวาดขึ้นมาทันที ชวนสนไปไหว้ศพวาดเพราะว่ามะลิก็รู้สึกผิดที่ไปบอกข่าวจนวาดช็อกตาย มะลิก็กลัวแต่อาศัยว่าเป็นตอนเที่ยงแล้วก็ไปกับสนก็เลยกล้าไป เมื่อมาถึงก็ได้กลิ่นธูปหอมมะลิกับสนก็เข้ามาไหว้จุดธูปคนละดอกมะลิก็บอกว่า วาดเอ็งอย่าเสียใจอะไรอาวรณ์พี่แสนเลยนะพี่แสนเขามีแฟนแล้วเขานอกใจมาจีบเอ็ง ให้เอ็งไปดีเถอะ ไปที่ชอบที่ชอบนะอย่าหลอกใครอีกเลยนะพี่แสนน่ะเป็นคนหลายใจนะวาดเสียงวาดก็ดังขึ้นมาบอกกูรู้แล้วทั้งคู่ได้ยินในเพ่นป่าราบเลยลุงแช่มกับป้าปรุงก็สั่งญาติว่าถ้าตนกับเมียตาย สวดเสร็จทำบุญเจ็ดวันเรียบร้อยก็ให้นำศพไปเก็บไว้ที่เดียวกับวาด ทรัพย์สมบัติต่างๆจะจัดสรรปันส่วนให้พี่น้องทั้งสองฝ่าย ยกเว้นแต่สวนที่ทำสุสานไว้ก็ขอให้เก็บไว้อย่างนั้นห้ามใครแปรสภาพพื้นที่ไปทำอย่างอื่นเด็ดขาด ต่อมาป้าปรุงก็ป่วยกระเสาะกระแสะจนตาย ลุงแช่มก็ให้ญาตินำร่างเมียไปไว้ที่เดียวกับลูก ปัจจุบันตัวลุงแช่มเองก็ตายไปสิบสามปีแล้วศพก็ยังอยู่ที่นั่นหญ้าขึ้นรกครึ้มไม่มีใครกล้าไปยุ่งหรือว่า นำข้าวปลาอาหารไปเซ่น มีแต่ญาติที่คอยทำบุญตักบาตรให้ทุกเช้า ต่อมาก็มีหลานป้าปรุงมาอยู่ที่บ้านไม้สักหลังนั้น ก็ไม่มีใครถูกหลอกหลอนเพราะว่าป้าปรุงกับลุงแช่มแกก็คงจะเต็มใจยกให้ครับ มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับครอบครัวของนายชาญครับ ครอบครัวนี้มีกันอยู่สี่คน พ่อแม่ลูก อ่า แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือปู่ ก็คือ ตาเชยพ่อของนายชาญนั่นเอง นางสำราญนั้นเป็นเมียของนายชาญ ลูกสาวชื่อกุลยาผิวขาวหน้าตาดีน่ารักแล้วก็กิริยาเรียบร้อยเหมือนแม่ แม่ที่มาจากครอบครัวพอมีพอกินอบรมสั่งสอนลูกดี ครอบครัวนี้ดูไปแล้วไม่มีอะไรเสียมันก็อาจจะจริงสำหรับคนที่เห็นแต่เพียงผิวเผินภายนอก ไม่รู้ลึกซึ้งถึงแก่นเนื้อในของบ้านหลังนี้ บ้านหลังใหญ่ทรงไทยซะด้วยแน่นหนาปลูกดิบดี เช้าเช้า แสงแดดส่องผ่านแมกไม้บนหลังคากระเบื้องอ่าอยู่ริมถนน ชายคลองสายเดียวของหมู่บ้านที่ทอดตัวคดโค้งมีหลายคุ้งน้ำ นะ บ้านนี้หรือว่าครอบครัวนี้มีเบื้องลึกนั่นก็คือนายชาญไม่ใช่คนธรรมดาแบบชาวบ้านที่ทำมาหากินเกี่ยวกับนาไร่เหมือนคนอื่น จริงอยู่กลางวันเนี่ยเขาอาจจะทำอย่างนั้นบ้างแต่ไม่จริงจังอะไร ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเขามีรายได้ทางอื่น ไม่ใช่ว่ากล่าวกันลอยๆหลักฐานมีให้เห็น เห็นกันว่าเขามีบ้านหลังใหญ่แน่นหนาได้ทั้งที่นาไร่ก็มีไม่มากแล้วก็ปลูกข้าวปีละหน ไม่ได้หว่านถั่วหว่านงาอย่างบ้านอื่นเขาด้วย เขาอาจจะออกไปหาปลาในยามกลางคืนไปลงเบ็ดลงข่ายในหนองน้ำหลังหมู่บ้าน หนองน้ำกว้างนะเต็มไปด้วยผักและปลาแต่นอกเหนือจากนั้นเขาก็ไปทำอย่างอื่น พูดให้ชัดก็คือเขามีพรรคพวกร่วมมือกัน สองสามคนในหมู่บ้านแล้วก็มีพวกที่อยู่หมู่บ้านใกล้เคียงสมคบกันเป็นกลุ่มโจรปล้นจี้หาเงินทางลับ ไม่ว่าใครในหมู่บ้านก็รู้กันทั้งนั้นว่าเขาเป็นคนยังไง นักเลงก็มองเห็นเห็นกันอยู่อ่าแต่เขาก็ไม่ใช่คนที่หาเรื่องหาราวแบบคนพาลเขาไม่ได้แสดงอะไร เพียงแต่คนรู้ว่าเขาเป็นขาใหญ่ มันตั้งแต่พ่อเขามาแล้วตาเชยก็ไม่ใช่ย่อยใครกล้าแหยมซะที่ไหนอ่ะลูกก็เลยติดจากพ่อ เขาปล้นจี้คนมีอันจะกินที่อยู่ต่างบ้านเจ้าทรัพย์ขัดขืนก็มีเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือว่าเสียชีวิตกันบ้าง นั่นมันก็เป็นเรื่องที่มันจะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว พอได้ทองหยองมีค่ามาแล้วนางสำราญเมียที่หน้าตาดีของเขานั่นแหละจะเป็นคนนำไปเปลี่ยนเป็นเงินที่ตลาดในตัวจังหวัด เอาไปขายให้ร้านโน้นบ้างร้านนี้บ้าง บางทีก็ไปขายที่จังหวัดใกล้เคียง ในสมัยนั้นคือเมื่อหลายสิบปีผ่านมาแล้ว ไอ้เสือไอ้สางนี่ยังอาละวาดอยู่ในชนบทเจ้าหน้าที่ก็เข้าถึงลำบากเพราะว่ากลางวันเป็นคนทำมาหากินธรรมดาธรรมดา จะเปลี่ยนไปเป็นโจรก็ในยามวิกาลอีกอย่างคนในหมู่บ้านก็ไม่กล้าให้เบาะแส ไปถามไปหาข่าวให้ตายก็ไม่ได้ความจริง ก็แต่ละคนก็รู้จักมักคุ้นกันทั้งนั้นแปลกหน้ามาก็รู้แล้วว่าไม่น่าไว้ใจใครจะไปบอกและที่สำคัญบอกไปแล้วเดือดร้อนถึงตัวปากคอฉีกหรือว่าท้องทะลุ ก็ดูเหมือนว่ารอเวรรอกรรมเท่านั้นที่จะตามสนองที่จะมาลงโทษคนชั่วคนเลวที่หากินไม่ถูกต้อง ไม่ใช่ว่านายชาญจะหากินแต่ในหมู่บ้านอื่นมีเหมือนกันที่ลงมือในหมู่บ้านกันเอง สวมไอ้โม่งลงมือบ้านคนรวยไปหลายหลังจนนอนหนาวสั่นไปตามๆกัน ตาคนหนึ่งเกิดจำเสียงได้แกก็ร้องว่าเฮ้ยมึงนะไอ้ชาญนี่ว่าวินาทีนั้นเองแกก็คว่ำเขาเมา กระสุนเจาะหน้าผากพูดไม่ได้อีกเลยหมดลมหายใจไปในบันดล ร้านค้าก็โดนขนาดเป็นผู้ใหญ่เปิดร้านค้าเมียค้าขายไปก็ไม่ได้รวยแต่ก็เรียกว่ามีเงินจากการขาย ใกล้ค่ำลงมือเลยเสียงปืนดังเปรี้ยงปร้าง ชาวบ้านกำลังจะอาบน้ำกันอยู่ที่ชายคลองทั้งที่กระโจมอกก็เผ่นหนีเข้าบ้านกันจ้าละวัน ลูกเล็กเด็กแดงวิ่งกันวุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายตะโกนเรียกโวกเวกเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็วเขาปล้นกันแล้ว งานนั้นพอเสียงปืนสงบก็ได้ข่าวในเวลาถัดมาไม่กี่นาที ว่าบ้านผู้ใหญ่แหวงโดนปล้นกวาดเงินที่ร้านค้าไปเรียบ ทองหยองที่เมียผู้ใหญ่ใส่อยู่แม้แต่ปืนพกของผู้ใหญ่มันก็เอาไปด้วย ตัวผู้ใหญ่เองก็กลายเป็นศพนอนเฝ้าร้านเพราะว่าขัดขืนคว้าปืนมามันก็เลยยิงเปรี้ยงเปรี้ยงแล้วก็คว้าปืนนั่นไปนะ เมียผู้ใหญ่ก็บอกว่าไม่มีใครหรอกตัวใหญ่ๆสูงๆอย่างนั้นน่ะ พูดแค่นั้นก็ไม่ยอมพูดต่อ ไม่ว่าใครก็รู้กันทั่วมันจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเสือชาญ แต่ก็ไม่พูดกันมากไปกว่านั้นมันอันตรายตายโหงได้ง่ายๆวันเวลาก็ผ่านไปตามประสาของมัน จนลูกสาวที่เคยเป็นเด็กหน้าตาน่ารักก็กลายเป็นสาวส่วนพ่อแม่ก็สูงอายุมากขึ้น สำหรับตาเชยคนเป็นปู่ก็แก่ผมงอกขาวหันหน้าเข้าวัดเข้าวาไปโขกหมากรุกโป๊กโป๊กอยู่วันแล้ววันเล่า แม้จะสูงอายุแล้วแต่นายชาญก็หาได้หยุดยั้งอาชีพลับๆจากการทำมาหากินอย่างนี้ ทำให้เขาซื้อนาไร่เพิ่มอีกหลายสิบไร่ ทองหยองที่เมียและลูกสาวสวมใส่ก็แพรวพราวเหลืองอาราม เสื้อผ้าก็ใหม่ๆสวยๆอาหารการกินที่บ้านเขานี่ต้องเรียกว่ากินดีอยู่ดี กุลยาแม้ว่าจะเป็นลูกสาวเสือปล้นแต่เธอก็มีแฟน มีหนุ่มใกล้บ้านมาชอบ นายชาญก็ไม่ได้ขัดขวางอะไร เพราะว่าบ้านนั้นเป็นบ้านคนมีอันจะกินมีนาหลายสิบไร่มันก็เหมาะสมกันเขาก็ยอมไม่แต่งงานเพียงแต่ว่าเรียกค่าสินสอดทองมั่นหนักหน่อย งานแต่งก็จัดกันใหญ่โตแขกเรือเต็มบ้านเต็มช่อง บนบ้าน ใต้ถุนเรือนแล้วก็ที่ลานบ้านก็เต็มอ่ากินอยู่กันอย่างอิ่มหนำสนุกสนานสำราญ พูดกันคุยกันตลกโปกฮาหัวเราะหัวใคร่ กลิ่นแกงเนื้อต้มเครื่องในกลิ่นขนมหวานหอมอบอวลไปทั้งงาน กินอยู่กันอย่างไม่อั้นเหล้ายากับแกล้มใส่จานใหญ่ใหญ่ๆล้อมวงดื่มกินกัน แต่พอค่ำเท่านั้นกำลังผู้คนมั่วกันอยู่แทบไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ก็มีเสียงปืนดังเปรี้ยงเปรี้ยงขึ้นมาหลายนัด คนที่ทรุดลงไปกองไม่ใช่แขกเรือคนไหนหากแต่เป็นตาเชย ร่างผอมๆของแกกลายเป็นศพไปในพริบตาเดียว ใกล้ๆร่างของแกก็มีร่างของนายชาญลูกชายที่สูงใหญ่ยืนอยู่อย่างงงๆ เขาเห็นหลังไอ้มือปืนนั้นไวๆมันกระโดดแผลวลงเรือนไป พอได้สติเขาวิ่งไล่ตามปืนในมือระเบิดใส่ แต่ดูเหมือนว่าไม่โดนเป้าหมายมันก็เลยหนีไปได้ เขาก็ย้อนกลับมาอีกทีปรากฏว่าพ่อเขาตายสนิทแล้ว เขารู้ว่าไอ้มือฆ่ามันต้องการจะปลิดชีพเขาแต่พ่อเขาเดินผ่านมาพอดีเพื่อจะคุยอะไรบางอย่างกับเขาก็เลยตกเป็นเหยื่อกระสุน ไอ้ตัวแสบที่ยิงนะเขารู้จักมันแค่เห็นหลังก็จำได้ เป็นสมุนเก่าที่ขัดแย้งกันแล้วก็เขาไล่ตะเพิดไปไม่ให้เข้ากวน มันแค้นเขามันจ้องจะฆ่าอยู่แต่ไม่นึกว่ามันจะมาในวันนี้ซึ่งเป็นวันมงคลของลูกสาว แต่ตอนนี้ไม่มงคลแล้วเพราะมีกลิ่นควันปืนและกลิ่นคาวเลือดจากพ่อของเขาคละคลุ้งอยู่ในกลิ่นเหล้ายาอาหาร ข่าวว่าไอ้คนที่บุกเดี่ยวมานั่นเคยโดนเสือชาญตบหน้าแล้วก็ไล่ออกไป แล้วก็ไม่ให้ส่วนแบ่งในการไปปล้นครั้งล่าสุด เพราะจับได้ว่ามันยักยอกทรัพย์สินบางอย่างจะงุบงิบเอาเสียคนเดียวเป็นคนหมู่บ้านใกล้เคียงที่ร่วมงานกันมาหลายปีแล้ว การตายของพ่อเป็นกรรมหรือไม่นี่เสือชาญไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่อยากจะคิดด้วยว่ามันจะเป็นเรื่องของเวรกรรมที่เขาไปสร้างทำกับคนอื่นมา แต่เขารู้เพียงว่ามันกล้าทำอย่างนี้มันก็อยู่ในโลกนี้ต่อไปอีกไม่ได้แล้ว เสร็จงานหมดแล้วเขาก็ตามล่าไอ้ตัวแสบแต่ไม่เจอมันมันหนีหัวซุกหัวซุนไปไหนก็ตามไม่พบ พรรคพวกก็ไม่ได้ข่าวมัน สองสามเดือนที่เขาไม่ค่อยได้อยู่บ้าน อยู่มาวันหนึ่งก็มีข่าวมาสู่หมู่บ้าน ว่าครอบครัวของไอ้คนที่ยิงตาเชยตายน่ะ บัดนี้เกิดไฟไหม้ที่บ้านหลังนั้นครอกตายไปสามศพทั้งเมียและลูกอีกสองคนไม่มีใครหนีออกมาได้เลย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงไม่มีใครเห็นแต่ลือกันว่านั่นก็เป็นการล้างแค้นอย่างหนึ่งที่ทำโดยตรงไม่ได้ก็เล่นมันทางอ้อม สลดใจกันมากสำหรับคนที่รู้ข่าวนี้พูดกันว่าไม่น่าทำ ลูกเมียเสือชาญไม่มีความสุขเพราะว่ากลางคืนไม่เป็นอันนอน มีบ้านแต่นอนไม่ได้ต้องแอบไปอาศัยบ้านอื่น ส่วนที่บ้านหลังใหญ่เบ้อเร่อเสือชาญหลบนอนตามใต้ถุนยุ้งข้าวบ้างแม้แต่ในที่ลอมฟางก็ยังเคยนอน ทีแรกลูกเขยก็อยู่ในบ้านด้วยแต่พอเกิดเรื่องนี้เขาต้องหอบหิ้วกุลยาไปนอนที่บ้านพ่อแม่ของเขา แต่ก็ยังไม่วายเกรงเมียจะโดนเก็บต้องไปนอนที่บ้านญาติของเขาสลับสับเปลี่ยนกันไป หลายเดือนไม่มีเหตุการณ์อะไรร้ายแรง ก็ค่อยๆหายกลัวกลับมานอนบ้านกันความสุขค่อยๆคืนกลับมาอยู่กันเหมือนเดิมพ่อแม่ลูกและลูกเขย แต่แล้วในคืนหนึ่งบ้านหลังใหญ่ก็ลุกท่วมไปด้วยเปลวเพลิงแดงฉานจับท้องฟ้า ลุกลามรวดเร็วมากพรึบเดียวรอบบ้านไปหมดไม่มีใครเล็ดลอดออกจากบ้านมาได้แม้แต่คนเดียว เขาว่ามันรมยาให้หลับเป็นตายก่อนเสร็จแล้วก็ราดน้ำมันจุดไฟเพราะว่าเขาเจอถังน้ำมันทิ้งไว้ ตายหมดบ้านเลยไม่ว่าพ่อแม่ลูกสาวแล้วก็ลูกเขยด้วยครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ